สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ พี่ขาที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะ พี่ขา ถ้าเกิดว่าแม่ค้าพูดผิด พูดชื่อพระผิดไปยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ พี่ขาอย่าว่ากันเลยนะคะ พี่ขาโอเคค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นเหรียญ พ่อเดิมหรือเปล่า พ่อเดิมพ่อเดิมพ่อเดิม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดจ้ะพี่ พ่อเดิมเนาะใช่ไหม วัดหนองโพใช่ใช่ เป็นตะกรุดเนี่ยค่ะพี่ตะกรุดเก่าๆนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ดูความเก่าของตะกรุดจ้ะพี่ดูความเก่าของตะกรุดนะคะ พี่ขาและของเหรียญจ้ะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิม600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่ขานะคะ ได้มาขายไปนะคะ พี่ได้มาขายไปนะคะ พี่ขานะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กค่ะ พี่ขา600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นมีดชุดจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดชุดนะคะ เป็นมีดสาลิกาพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิม อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะอันนี้ชุดนี้นะคะ พี่ขาคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่นี่อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้คือมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ ดึงได้ไหมดึงได้เอาดึงได้จ้ะพี่ดึงได้นะจ๊ะพี่ขานะคะ หนูให้ดูมีดด้านในนะคะ พี่สภาพจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะ คือสภาพจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะมีรูปหล่อด้วย มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่เลื่อมจับขอบอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่แล้วก็เม็ดอะไรอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเบี้ยแก้หรือว่า อะไรนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่เนี่ยค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมปลาจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมปลาอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ น่าจะเป็นสร้อยคอแหละค่ะพี่เพราะว่ายาวอยู่นะคะ พี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ ตรงกลางจะเป็นปลาห้อยอย่างนี้นะคะ พี่ตรงกลางจะเป็นปลาห้อยอย่างนี้ค่ะ พี่แล้วก็จะมีลูกขั้นตุ้มแล้วก็ตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะ ชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะชุดนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นปิดตาพร้อมตะกรุดค่ะ600 บาทจ้ะนะคะ ด้านในจะมีผ้าปิดตาแล้วก็มีตะกรุดแล้วก็มีชื่อมีหมาก แล้วก็มีผ้าตามภาพนะคะพี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พร้อมสายคาดเป็นข้อมือจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นสายคาดมือนะจ๊ะพี่เป็นสายคาดมือค่ะพี่พี่ดูเชือกค่ะพี่พี่ดูความเก่าของเชือกนะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทนะจ๊ะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่800บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่เป็นตะกรุดหนังนะคะพี่500บาทจ้ะ ตะกรุดหนังเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเม็ดอันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะพี่ตามสภาพนะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่เนี่ยทำเป็นจี้สร้อยคอสวยนะคะพี่นี่คือรอยจานนะคะเป็นของหลวงปู่สุขจ้ะพี่เป็นลูกสะกดจ้ะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะ นะคะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็น เขาบอกหนูว่าเป็นกระดูกค่ะพี่แต่หนูเองหนูดูไม่เป็นนะคะพี่นะคะแกะรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะคะพี่แกะมาเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่600บาทพอจ้ะ หนูเองก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะพี่แต่ถามเจ้าของเก่าคุณลุงก็บอกว่าเป็นกระดูกค่ะพี่แต่ส่วนตัวหนูเองหนูดูไม่เป็นนะคะหนูแจ้งให้พี่ๆทราบก่อนนะคะพี่ตามสภาพนะคะตามสภาพและดูกันเอาเองนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ แกะมาเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธจ้ะพี่ไม่ทราบที่อยู่ในขอบพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่600บาทจ้ะ นะคะพี่หนูไม่ทราบว่าวัดเป็นที่ไหนนะคะพี่เป็นพระพุทธที่ไหนนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ขาจับขอบอย่างนี้นะคะเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขา600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จหยกสีเขียวค่ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับสมเด็จหยกสีเขียวองค์นี้นะคะพี่ขามองแล้วสบายตาสบายใจนะคะพี่สีเขียวเหนียวซับนะคะพี่ขานิมนต์ไปได้นะคะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะฝังตะกรุดอันเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่600บาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังฝังตะกรุดอย่างนี้เลยค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้จะ600บาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงค่ะพี่แล้วก็อันนี้คือประหลัดขิกอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ถ้าจะปิดก็บอกได้นะคะพี่ขาที่บอกว่าเป็นผู้หญิงอยู่บนประหลัดขิกค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยจ้ะพี่ขาสำหรับองค์นี้นะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะองค์นี้700บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่เห็นแปลกดีค่ะพี่เห็นแปลกดีค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่สำหรับพระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะ หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่500บาทเหมือนกันจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่สำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมองค์นี้จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่500บาทจ้ะพระยอดธงองค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่พระยอดธงจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะจะมีพระอยู่5องค์เนี่ยค่ะ จะมีพระอยู่5องค์ด้านล่างจะเขียนว่าปู่ทองหนูก็อ่านตามที่เขาเขียนนะคะพี่ก็จะเขียนว่าปู่ทองค่ะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่สำหรับองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่700บาทจ้ะ เริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะหนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ด้านในจะเป็นผ้านะคะพี่แล้วก็เป็นพระสององค์เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะหนูขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบจ้ะพี่600บาทจ้ะปิดตาหลังแบบองค์นี้สวยงามมากเลยนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทขอโทษค่ะ600บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะจ๊ะพี่หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่500บาทเหมือนกันจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋ามา2ตัวคู่กันหันหลังเข้าหากันนะคะพี่หันหลังเข้าหากันแต่หันหน้าคนละฝั่งมีรอยจานด้วยนะคะมีรอยจานด้วยค่ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ตามสภาพนะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่2ตัวนี้700บาทจ้ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอนี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่หายากมากนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่500บาทจ้ะสมเด็จเก่าๆเนื้อมันๆผิวแห้งๆอย่างนี้นะคะพี่น่าศึกษามากค่ะพี่สำหรับองค์นี้500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่หมุนด้านหลังจะมีพระหน้าปกมีตะกรุดมีเหรียญมีผ้าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะ เขาจะเขียนว่าหลวงปู่หมุนค่ะพี่อายุ105ปีนะคะพี่วัดลมอำเภอ วัฒนานครจังหวัดสระแก้วจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะแล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ